นำอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันนะคะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเกาะแปดค่ะ ก็คือเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดไปกินข้าวแล้วก็เดินเล่นทั่วๆไปค่ะ แต่ว่าไม่สามารถดำน้ำตรงนี้ได้นะคะ ก็อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันนะคะ ก็ มีเนื้อที่อะค่ะ เป็นอุทยานลำดับที่ สี่สิบสาม ของประเทศไทยมีเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร ก็คือตรงนี้ก็หนูแค่บอกว่าเป็นตารางกิโลเมตรนะคะหนูก็ไม่ค่อยได้สนใจแต่ว่า ที่ที่สำคัญก็คือหมู่เกาะสิมิลัน เป็นสวรรค์ใต้ทะเลค่ะ ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตทางทะเล โดยเฉพาะปะการังแล้วก็ปลาหลากสีสันนะคะ เมื่อวานหนูไปดูมาแล้วสวยมากครั้งแรก
ดูที่ไหน
ก็ดูที่เกาะเก้าอะค่ะ แล้วก็มีเกาะสี่ เดี๋ยวจะไปใช่ปะ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าคลื่นมันเริ่มไม่อันนั้นมากแล้วก็ไป
น้องไปยืนตรงตรงนู้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็ และที่เห็นชัดที่สุดนะคะก็คือที่เนี่ย ตรงแถวๆเกาะซิมิลันนะคะ จะถูกเลือกให้เป็นเกาะดำน้ำนะคะ ที่สวยที่สุดในโลกเลยค่ะ ก็คือจะเป็นหินรูปทรงเรือใบเห็นไหมคะที่อยู่ข้างบนนะคะ ค่ะ แล้วก็ในหมู่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะเรียกว่า หินเรือใบอะค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของหมู่เกาะซิมิลันค่ะ
ต้องไปถ่ายรูป
ใช่ค่ะ ต้องไปถ่ายรูปค่ะ ถ้าไม่ได้ถ่ายรูปแสดงว่ามาไม่ถึงค่ะ
ก็ถ่ายรูปข้างล่างไง
ใช่ค่ะ
ข้างล่าง
แล้วก็เกาะหมู่เกาะซิมิลันนะคะ มีชื่อเสียงในด้านการดำน้ำดูปะการังค่ะ แล้วก็บริเวณกองหินเนี่ย มันจะมีปลาฉลามอยู่ด้วยนะคะ ก็เป็น
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่คะ
ตัวเล็กค่ะ ตัวเล็ก
แต่มันไม่กัดฉลามที่มันแบบว่ากิน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้กินคนใช่ไหม
เอาไม่กินค่ะไม่กิน แล้วก็จะมีแนวปะการัง แล้วก็
ไม่เป็นไรไปไหว้ปลาฉลาม
มีฉลามเสือค่ะ ที่พบบ่อย ก็ตัวเล็กเพราะว่าหนูได้หนูถามพี่ๆได้ข่าวมาเขาก็เคยจับปลาฉลามเหมือนกันค่ะ ตัวจะประมาณเท่านี้ค่ะ
ไม่เป็นไรเคย เคยไหว้กับปลาฉลามตัวเล็ก
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็เกาะตาชัยอะค่ะ จะเป็นเกาะที่มีปลาไหลอยู่มากค่ะ แต่ว่าตอนนี้เกาะตาชัยเขาปิดปิดไปแล้ว เพราะว่าเนื่องจากเกิดสึนามิในปีสี่เจ็ดนั่นนะคะ
เอาเหรอ ใช่อะนะปิดแล้ว
ใช่ค่ะเขาตอนนั้น
ตั้งแต่หลังสึนามิไม่มีใครได้ไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
มี ไป
ได้ไปนี่ปะการังตอนนี้ปะการังมันเสียหายค่ะ
เอาเหรอ
เออ
คือตอนที่เกิดสึนามิมันยัง ไอยังมีอยู่แต่ว่าหลังจากนั้น มันตายไปหมดเลยก็ต้องไปฟื้นฟูใหม่อีกรอบ <laughs> ใช่ค่ะ ก็หวังหนูก็หวังอยู่ค่ะว่าเร็วๆนี้เกาะตาชัยจะเปิดหนูก็อยากไปดูกันเขาบอกว่าก็เป็นเกาะที่สวยที่สุด
ไปไปปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจบแล้วค่ะก็
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะก็ขอให้มีความสุขกับชีวิต
อัปเดตเท่าไหร่เนี่ยให้กี่คลิป